เต็ม เดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวไปลุยกันนะครับดูหมวกพานต้น ตัว ตรง <laughs> ต่อยพานต้น ตามผึ้งมานะครับมาเจอเห็ดโคนนะครับ นี่ครับโอ้โห เบิ่มเริ่มเลยครับ นี่นะครับ เห็ดโคนครับ เก็บเสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้ได้ ถึงโลหรือเปล่านะครับ สวัสดีพี่น้องท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับวันนี้มากับพรานต้นเช่นเคยนะครับไม่ได้มาหลายวันแล้วครับพายุเข้านะครับมาหาผึ้งนะครับ ไปกันเลยครับพรานต้นครับนี่ครับ สวนพุทรา <laughs> โอ้โหผึ้งเยอะมากครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเราจะเจอรังหรือเปล่าครับโอ้โหเพราะว่าไปสูงไปโด่งมากเลยนะครับผึ้งนี่เป็นแสนตัวเลยครับตรงนี้นะครับ พูดเวอร์นะครับแต่ก็จริงนะครับผึ้งเยอะมากนะครับ เพียบเลยครับ มีแต่ผึ้งทั้งนั้นเลยครับ สวนพุทราขนาดประมาณสัก สองสามไร่ได้นะครับ มองไปตรงไหนก็มีแต่ตัวผึ้งครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ไหน มีแต่ตัวผึ้ง <laughs> ไม่มีผึ้งโอ้นี่ครับนี่ครับโอ้บินไปแล้วครับบินไปแล้วบินไปแล้ว เอามิมก็มีนะครับนี่นะครับนู่นครับผึ้งครับ โอ้ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับจะเจอหรือเปล่านะครับ หวังว่าจะได้สักรังนะครับ หลายวันแล้วนะครับที่ไม่ได้มาหาผึ้งนะครับ ขอให้เจอครับพี่น้องครับ เยอะจริงๆนะครับผึ้งนะครับ ตรงนี้ครับมีแต่ผึ้งทั้งนั้นเลยนะครับ แต่จะเจอรังหรือเปล่า นั่นแหละปัญหา <laughs> ช่วงนี้ยิ่งหาไม่ค่อยเจอเลยครับ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันนะครับพี่น้องครับเอาใจช่วยด้วยนะครับขอให้เจอนะครับ ผึ้งหลวง ขอสักรังนะ ตามผึ้งมานะครับมาเจอเห็ดโคนนะครับ นี่ครับโอ้โห เบิ่มเริ่มเลยครับ นู่นครับ พี่น้องครับ โอ้ ทั้งนั้นครับ โอ้โห จะเรียกว่าฟลุกก็ได้ครับพี่น้องครับ แบบนี้ก็เก็บครับ เห็ดโคนครับ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ตุ่มๆเลยครับ เอามีดมาด้วยครับเอามีดเล็กผมมาด้วยครับพานต้นครับ อะไรครับ เอามีดมาเสียบด้วยครับมันจะได้สวยๆครับ นี่นะครับ เห็ดโคนครับ โอ้เดี๋ยวเราเก็บเห็ดโคนกับพานต้นก่อนนะครับ วันนี้ไม่แห้วแล้วครับ <laughs> โอ้
ใต้หลุมนี่คุณ
จัดเห็ดโคนกันก่อนนะครับ ดีไม่ดีกลับบ้านเลยนะครับ นี่ครับ
สวยๆครับ
สวยๆครับ โคตรฟลุกครับวันนี้ครับ นี่ ก็ถือว่าตุ้มๆนะครับ เพราะว่ามาเจอ สายมากแล้วนะครับโหนี่รอย สิ่งมีชีวิตกัดกินนะครับน่าเสียดายนะครับ ยอดครับ ราคาดีนะครับ ไม่ได้ฟุกบ่อยๆนะครับ สุดยอดไปเลยครับ ข้างในนู้นเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บกันนะครับ ตรงนั้นด้วยครับปันต้นครับตุ่มๆเลยครับ นั่นแหละครับ ว้าว แจ่มแล้วครับวันนี้ครับ นี่เหตุผลของเรานะครับ ฟลุกครับฟลุก เดี๋ยวช่วยผ่านต้นเก็บก่อนนะครับ ถัดไปครับพี่น้องครับ เก็บไปได้แป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับ สวยๆเลยนะครับนู่นครับ เต็มถุงเลยครับ ทั้งนั้นเลยครับ เห็ดโคนครับ เต็มป่า นู่นครับดอกตุ่มๆเลยนะครับ ไม่เอาแล้วผึ้งครับวันนี้ครับ <laughs> ดูคลิปเห็ดโคนกันไปนะครับ เดี๋ยวเก็บต่อครับ ดูครับโอ้โหสวยๆเลยครับ ผ่านต้นจัดไปครับเก็บทั้งวันครับวันนี้ครับ เก็บเสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้ได้ ถึงโลหรือเปล่านะครับ ก็ แจ่มๆเลยครับ <laughs> โอ้อย่างน้อยก็ได้ค่าน้ำมันแล้วนะครับวันนี้ครับไม่แห้วครับ เห็ดโคน ไปครับพี่น้องครับ หลังจากเก็บเห็ดออกมาครับพี่น้องครับว่าจะไม่เจอผึ้งก็เจอนะครับ นู่นครับดำๆกลางจอ รังใหญ่ครับ แต่เป็นผึ้งอ่อนอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องลุ้นครับว่าจะเหลือหรือเปล่านะครับ รอสักสิบวันมันตัดเอาเฉพาะน้ำหวานก็พอนะครับ เดี๋ยวไม่เหลือนะครับ ไปครับ สวัสดีหนครับพี่น้องครับ พอดี มีออเดอร์ตัวอ่อนมานะครับ เราเลยต้อง มาเก็บรังนี้นะครับ เพราะว่า มันช็อตครับช่วงนี้นะครับ <laughs> ไม่ได้ผึ้งนะครับอย่าว่ากันนะครับ รังอ่อนที่ตัดไปครั้งล่าสุดนะครับ ก็ หวังว่าจะมีตัวอ่อนกำลังเต็มนะครับ นี่ครับถ้าเกิดใครจำได้นะครับ น้ำน่าจะยังไม่มีเท่าไหร่นะครับ รังหย่อนเยอะแล้วนะครับ พันต้นบอกว่าเอาครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูนะครับจะโอเคหรือเปล่านะครับไปครับ นี่นะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับดูหมวกพันต้น เดี๋ยวว่ากันนะครับพี่น้องครับ ก็
น้ำมันของอีกที
ต้องการเงินนะครับ รอบนี้ก็อาจจะ ดุดุหน่อยนะครับ <laughs> ควันน้อยครับปานต้นครับ เป่าเลยครับจะได้สะดุ้งครับ โอเคครับนี่อันนี้ลวกผึ้งแล้วครับ จุดอีกรอบครับ ย่ายสดน้อยครับ นี่ครับ ตัวอ่อนน่าจะกำลังเต็มเลยครับ กำลังเต็มเลยครับ เอาข้างหลังนะครับพานต้นครับ ครบก็ ติดติดดับดับ
ทำนานครับผม ใช่หรอ
น้ำ ขอตัวอ่อนนะครับสักครึ่งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ อย่าว่ากันนะครับ น้ำผึ้งน่าจะ ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ครบ ติดติดดับดับครับ <laughs> มาครับขึ้นไปครับเดี๋ยวผมถือให้ครับ
ถุงครับขอถุงไม่เอาถุงก็ได้ครับ
ถุงถุง
ไม่เอาหรอกครับ
แมวก็ได้ครับ เดี๋ยวมาพันข้างล่างเลยครับ มือลูบออกเลยครับ ลองเขี่ยดูหัวน้ำสักหน่อยครับ
เอาแล้วครับพี่หนุ่มครับ
ตด
ตรงไหน
<laughs> ต่อยปานต้นเลย โอ้ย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  นี่ครับเอาชายข้างล่างนี่ครับไม่ครับไม่ครับเอาแนวตรงนี่เลยครับใช่ครับนั่นเลยครับ อย่าเฉียงไปนู่นมากครับเดี๋ยวมันไม่อยู่นะครับ เบาๆครับเดี๋ยวรังขาดครับ นั่นเลยครับ โอ้ ฝั่งนี้ตัวผึ้งเต็มเลยนะครับ ครับ ไปแล้วนะครับ นี่ครับตัวอ่อนนะครับ เดี๋ยวครับดูกล้องก่อนครับโอเคหรือเปล่าโอ้จัดว่าแจ่มครับ นั่นได้สักโลอยู่นะครับ เดี๋ยวครับ วางครับ นี่นะครับ เหลือไว้นะครับตรงนี้นะครับ หัวน้ำเราก็ไม่เอานะครับ เผื่อเราจะทำต่อแล้วหัวน้ำโตๆนะครับ อ่ะลงมาแล้วนะครับ นี่ครับ อย่าว่ากันนะครับพอดีต้องการงบนะครับช่วงนี้ช็อตครับ นั่นครับสวยงามครับ เดี๋ยวไปแล้วนะครับฝนจะตกบางทีอาจจะไปดูอีกรังนะครับ ถ้าไม่ได้อะไรก็อาจจะกลับนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับหนุ่มบ้านโคกครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ผ่านต้นนะครับ Facebook แอดกันไปได้เลยครับ สวัสดีครับ